สวัสดีค่ะ พี่น้องปองปายเบิร์ดสุขุสุคนพี่น้องจ้ามามื้อนี้มาพ้อกับยายเพียรพาแซ่บอีกแล้วพี่น้องมื้อนี้สิพาพี่น้องเข้ามากินข้าวนำกันอีกแล้วพี่น้องจ้าอันนี้จีจีบักเขือแจ่วบักเขือพี่น้องว่าง่ายๆอันนี้ตำตำแจ่วปลาร้าเฮาพี่น้องอันนี้ตำบักพริกหยวกเด้อพี่น้องเด้อแจ่วบักพริกหยวกพี่น้องคะแล้วก็ส้มตำปูปลาร้านิดนึงพี่น้องคะเอาก่อนสิไปหนังมาหลังเด้อพี่น้องฝากพี่น้องกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ยายเพียรพาแซ่บนำพี่น้องจ้ามักกะไลถือใจก็แชร์แย่น้ำแน่จ้ามาเลยพี่น้องคะแซ่บๆนำกันเนาะบรรยากาศเย็นๆพี่น้องข้าวเหนียวข้าวเหนียวเฮาพี่น้องคะมามาพี่น้องบ่หลายใหญ่ห่างเนาะอืมมีแต่อาหารแบบอีสานเลยแหละ <laughs> มามาพี่น้องจ๋าแซ่บๆนำกันค่ะอืมอันนี้บ่ได้ลวกพี่น้องผักกาดเฮาแจ่วปลาร้าเป็นจั่งใดตื่มมาสิตำตำปลาหางพี่น้องอืมอืมใจอันนี้พี่น้องใส่บักกอกอืมอืมอืมแจ่วบักเขือเฮาบักเขือจี่พี่น้องค่ะอืมผักกะเหลาอืมขมตายบ่เอาเรื่องอีหลีพี่น้องแซ่บๆนำกันจ้ะอืมออกไปถ่ายข้างนอกบ่ได้พี่น้องคะลมลมมื้อนี้ผมมันสาวไว้ตรงนี้ข้าวเหนียวใหม่เฮาพี่น้องอ่อนดีอืม ปีนี้ลมหนาวก็ออก ออกเย็นๆอยู่พี่น้อง อืมขมเลยลวก อืม สดๆเลยพี่น้องค่ะ แต่ว่าสิกินบ่เก่งปานใดเนาะ ถ้าขม ก้อยงัวกินอยู่ <laughs> อืม อืม ชะอมค่ะ มีแต่แจ่วเลยพี่น้องเด้อมัน แจ่วบักเขือ แจ่วปลาร้า แจ่วบักพริกหยวกพี่น้อง เราคิดซื้อมาโลนึงเบิด อืม อืม อันนี้ลวกก็กินแซ่บเลยพี่น้อง เต็มปลอเลยถ้วยน้อยๆ อืม อืมอืม อุ่นถ้วยออกมา อืม ลืมเอา ทอดปลามากินน้ำเนาะ อืม ต้องดึงออกอยู่ มันยากนี่ อืม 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 แซ่บๆพี่น้อง แจ่วบักเขือ อืม อืม แซ่บ อืม บ่เบิดเลยพี่น้องเพราะมันเป็นแจ่วเนาะ แจ่วพริกหยวก แจ่วปลาร้า มีแต่เมนูแจ่วๆพี่น้องจ้ามื้อนี้ พี่น้องสำหรับยายเพียรพาแซ่บพี่น้องฝากกินข้าว กับส้มตำปูปลาร้าแจ่วพริกหยวกแล้วก็สิมีแจ่วบักเขือจี่พี่น้อง แจ่วปลาร้าเฮาพี่น้องจ๋าฝากพี่น้องไว้ส่ำนี้ซะก่อนพี่น้องจ๋าจะพ้อกับยายเพียรคลิปหน้าพี่น้องสบายดีเบิดสุขุสุคนค่ะสวัสดีค่ะ